สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจอ้ายธนพลคนเดิมครับผมมาหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมเฮาได้หอยมาแล้วกะ
หัวพี่น้อง
จัดการต้มแล้วก็ล้างน้ำสะอาดหั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมข้าวคั่วหัวหอมแล้วก็มา
ขาว บ่หยาบบ่หยาบ
คลุกคลุกคลุกเคล้าเคล้าเคล้าให้เป็นก้อยหอยครับผมอ่ะซิมอันดับแรก
ธรรมดามันสิหัวใหญ่มันสิหยาบ
นะครับคำแรกแหกหมาน จวบแซ่บครับทุกคนครับ หอยเชอรี่นะครับผมเป็นอาหารที่หากินได้ง่ายๆเนาะนะครับน้ำห้วยน้ำหองน้ำคลองอยู่ไสก็มีครับทุกคนครับหาอยู่หากินตามประสา
ลืมเอา อันนี้ไป
วิถีคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ใส่ห้างมาแดง
ห้องมันแดงเฮ้ยนั่งหน่อย
หอยเชอรี่มื้อนี้กะน้องๆเพิ่นก็ไปได้มาประมาณนี่
จีกับพ่อจีพี่น้อง
อันย่างกับพ่ออันย่างที่ทุกคนครับแซ่บแซ่บย่างแล้วก็ได้เนาะ นะครับน้องเพิ่นก็ได้มาพอประมาณครับ
มันจะจำคุย
นะครับ
บ่อันว่ากินคำเดียวอิ่ม
บ่หลายปานใดดอกครับแต่ว่าเพิ่นหัวใหญ่
บ่ซอยให้
นะครับหั่นออกมาแกะออกมามันก็ส่งได้หลาย โอ้ยอันนี้เบิ่งคำนี่คำตาสวดอันนี้อันสวดจากคำก่อน
เนี่ยครับ
สวดจากคำก่อนเด้อ แซ่บครับทุกคนครับกรอบครับกรอบเห็นหัวใหญ่ๆคิดว่าเพิ่นสิเหนียวบ่เหนียวครับคำตาสวดคำตาสวดครับทุกคนครับ
นี่หัวนี้ผู้ใดจะเอามาพี่น้องเอา
อ่ะ เพื่อนๆพี่ๆอำครับ
หัวนี้ให้พี่น้อง ให้พี่น้องแฟนเพจ
กินโชว์ด้วยเนี่ย
โอ้ยคำนี้บ่ไหวดอกตาสวดแท้
เห็นไหม
นะครับ
เอาผู้นี้บอกเอาบอมมา
คำนี้มีคนจองแล้ว นะครับมาผู้ใดสิใส่ก็มา
เนี่ย
ตาสวดแต่คำนี้
กินโชว์แล้วเนี่ย ไม่ใช่
หอยเชอรี่นะครับผมเป็นหอยที่
ลุง
รับ
รับ
แพร่ขยายพันธุ์ได้ง่าย นะครับ ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็สิบ่ค่อยมักเท่าใดเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดนาข้าวเนาะนะครับเพราะว่ามันกัดกินต้นข้าว
ไม่เหนียว ที่เบิ้ง
นะครับแต่ว่าถ้าอยู่น้ำห้วยน้ำหองน้ำหนองน้ำบึงกะพอได้นะครับผมพอได้หาอยู่หากิน
มันกรอบ
นะครับเป็นอาหารที่หากินง่ายๆนะครับบ่ได้อยู่น้ำลึกอีหยังมากมาย
จะจิ้มหัวนี้เหนียวแท้
นะครับผมผู้ใดไปก็ได้เนาะนะครับว่าถ้าเพิ่นมีเอา ซัดบวบ ยำได้บ่เนาะบาดนี้เต็มปาก <laughs> ถึงเข่าถึงหอยพี่น้องเอ้ยเอายำ
ยำได้บ่วัน ปากทั้งเข่าทั้งหอย
ยำเขาเท่ายำเขายำเขาอย่าคายทิ่มเด้อล่ะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้ยทั้งผักทั้งน้ำลายไหลพี่น้องครับแซ่บครับทุกคนครับได้ เกือบเต็มกะละมังครับ เกือบเต็มกะละมังนี่พุ่นนะอันกินทั้ง
บ่เหนียวกรอบกรอบ
หอยย่างทั้งก้อยหอยได้อยู่นี่พี่น้อง
สิน้ำ
โอ้ยแต่มันกินอ่างพุ่นนะพุ่นนะกินอ่างพี่อ่างน้องคักแน่เนาะ เอาคุยคุยคุย โอ้ยเนาะพี่น้อง มีหมดแดงใส่แห้งแซ่บผักเด้ครับ
นี่ใส่ไปดูอยู่กันย้อนไว้น้ำมันนี่
อันนี้เขาก็ก้อยใส่บักนาวธรรมดา
นี่จาน
นะครับก็ยังแซ่บเสยอยู่พี่น้อง
หลาย
พี่คิดดูตัวนี้
โอ้ยเอาคนกลับมาเด้อมานะครับแซ่บแซ่บเหมือนกันนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านที่หาอยู่หากินได้ง่ายเนาะนะครับผมหาอยู่หากินได้ง่ายนะครับเฮ็ดให้สะอาดรู้จักกรรมวิธีการเฮ็ดกะสะอาดปลอดภัยไร้กังวลที่สำคัญเราทำสุกแล้วเนาะนะครับผม
มันไปหาอยู่
สีสันพี่น้องไป สีสันเป็นได้กินคักนะครับ
กินไม่ละ
งาม
กินกันจนอิ่มนะครับผม อิ่มแป้อิ่มหนำสำราญแล้วก็
นั่งตากแดด
ไปเล่นนำพี่นำน้อง เยี่ยมบ้านพี่บ้านน้องนะครับผม สร้างปฏิสัมพันธ์อ่ะเนาะนะครับผม ชีวิตครีเอเตอร์ วิถีครีเอเตอร์ก็มีแค่นี้แหละครับผม เฮ็ดหยังก็เป็นคอนเทนต์เนาะนะครับ ลงคลิปแล้วก็ไปสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กันและกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ เป็นกำลังใจ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนครับ ขอบคุณมากมายครับผม สวัสดีครับ